อ่ะตอนนี้ก็ออกเดินทางแล้วนะครับ นี่ก็สิบแปดนาฬิกา ออกเดินทางแล้วนะครับ กลับไปบ้านแล้วนะฮะ หลังจากมาอยู่เดือนกว่าๆนะ ขาวขึ้นเยอะเลยอ้าว <laughs> ไม่ใช่ เออแข็งขึ้นเยอะเลยนะครับก็หมายความว่าแข็งแรงนะ เพราะว่าออกกำลังกายทุกวันนะครับเออ ทำให้เบอร์ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ล่ำบึกเลยนะฮะ โอ้โหบ๊ายบายเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะเรามาส่งเบอร์ยี่สิบเอ็ดเดินทางกันนะครับ ไปแล้วอีกหนึ่งคันครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดฮะ โอ้โห เออ โบกมือลาแล้วนะครับ อ๋อเบอร์ยี่สิบเอ็ดที่คุณวันละฮะไปแล้วครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว ส่งสุดสายตาครับผม บ๊ายบายหางปลามาแล้ว มารับคันไหนเนาะ มารับคันไหนเนาะแมคโครเอ้าตอนนี้รถหางปลาเริ่มทยอยมารับแมคโครแล้วนะครับตอนนี้ เออ เริ่มทยอยมารับแมคโครแล้ว เอาเบอร์ไหนจะขึ้นรถครับ มาดูกัน เอาเขายกอะไรขึ้นไปเนี่ย อ๋อ หัวแยกอ๋อใช่ไหมเรื่องกระบุง กระบวย หรือปุ้งกีปุ้งกีน่าจะเป็นปุ้งกีไหมใช่ไหม อ๋อเขาเอาปุ้งกีขึ้นรถไปด้วย เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ขึ้นรถแล้วนะฮะ เอาปุ้งกีกลับด้วยนะฮะ ใช่ไหม กลับเป้า โอ้กลับจริงๆครับทุกคนขึ้นรถแล้วหนึ่งคันครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดขึ้นรถแล้ว เดินทางปลอดภัยนะเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะ เสร็จงานแล้ว เดินทางกลับแล้วเบอร์ยี่สิบเอ็ด อ้าว <laughs> ขึ้นไม่ขึ้น อ้าวตั้งลำขนาดนี้ต้องขึ้นแหละผมว่า อ๋อไม่ขึ้นนะ <laughs> อ๋อไม่ขึ้นนะฮะ โอ้ อ๋อเขาจะเอานี้ไปห้อยไว้ก่อน เอาหัวแยกใช่ไหม อ่ะไม่กลับนะฮะ ไม่กลับเรามาดูตรงนี้ต่อ คุณการจนาสวัสดีครับผม สวัสดีสามร้อยกว่าท่านนะครับ คือแจกกันกลับแล้วรู้สึกเหงาเลยนะเนี่ยแอป ใจเย็นๆนะครับ มีก็มีทำบุญใส่บาตรมั้งนะ ไหนละเบอร์ยี่สิบเอ็ดไปแล้วหลบ หลบมุมไปแล้วกล้องจับไม่ได้ครับนายปฐมพร สรุปไม่เจอสิ่งใดเพิ่มเติมใช่ไหมคะไม่เจอ รถขุดทยอยกองปูนให้ต่ำลงค่ะนะครับแม่เด็กครับผม อ่าเบอร์ไหนเนี่ยอ่าขึ้นยังไม่ขึ้นอ๋อยังไม่ขึ้นนะ <laughs> อ๋อ เออ ใช่เบอร์สามสิบเอ็ดไหม อ่ะส่วนที่เหลือหน้างาน ก็จอด standby รออยู่ เต็มพื้นที่นะฮะ อ่ะเบอร์ยี่สิบเอ็ดขึ้นรถแล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นรถหางปลาแล้วเนาะ เตรียมเดินทางกลับวันนี้นะครับ แต่น่าจะเป็นช่วงเย็น หรือไม่นะครับรอติดตาม ตอนนี้ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว งานการก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตึกถล่ม เดินทางปลอดภัยเบอร์ยี่สิบเอ็ด ออกเดินทางแล้วนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดออกเดินทางนะครับทุกคน นี่ฮะ น้ำตาแทบไหลครับ ไปแล้วนะฮะ ไปแล้วอีกหนึ่งคันครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับผม ออกเดินทางแล้ว เจอกันไม่ชาติต้องการนะเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะ แม่แม่ร้องไห้นะครับ มาเรามาร่วมส่งเบอร์ยี่สิบเอ็ดกันนะครับ ตอนนี้นะก็ เตรียม ขนของ ขึ้นรถตั้งแต่สี่โมงละเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะ อ่ะตอนนี้ก็ออกเดินทางแล้วนะครับ นี่ก็สิบแปดนาฬิกา ออกเดินทางแล้วนะครับ กลับไปบ้านแล้วนะฮะ หลังจากมาอยู่เดือนกว่าๆนะ ขาวขึ้นเยอะเลยอ้าว <laughs> ไม่ใช่ เออแข็งขึ้นเยอะเลยนะครับก็หมายความว่าแข็งแรงนะ เพราะว่าออกกำลังกายทุกวันนะครับเออ ทำให้เบอร์ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ล่ำบึกเลยนะฮะ โอ้โหบ๊ายบายเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะเรามาส่งเบอร์ยี่สิบเอ็ดเดินทางกันนะครับ ไปแล้วอีกหนึ่งคันครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดฮะ โอ้โห เออ โบกมือลาแล้วนะครับ อ๋อเบอร์ยี่สิบเอ็ดที่คุณวันเหรอฮะไปแล้วครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว ส่งสุดสายตาครับผม บ๊ายบายกลับมาเยี่ยมเราอีกนะ ไปแล้วครับสุดสายตาครับ เดินทางกลับแล้วหนึ่งคันครับเบอร์ยี่สิบเอ็ด